สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีข่าวอัปเดตด่วนๆกันเลยนะครับ iPad mini หก กับ iPad Gen เก้า นะครับ เปิดให้จองแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา แล้วก็จะขายหน้าร้านนะครับ วันที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดการจองเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูของ Apple แล้วก็ Dealer ด้วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ Dealer iStudio นะครับ by เอส พี วี ไอ นะครับ หน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาประกาศให้จองนะครับ แต่ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยเหมือนจะมีเฉพาะของตัว iPad mini หก นะครับ ตัว Gen เก้า เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเข้าไปกดเนี่ยไม่เจอนะครับ แต่ว่าที่หน้าเว็บไซต์หรือว่าหน้าแอป Shopee เนี่ยที่เราเข้าไปดูตอนนี้นะครับอ่าก็จะมีให้จองอยู่ของตัว iPad mini หก นะครับ ความจุ หกสิบสี่ จิก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีค่าส่ง สามสิบห้า บาท ก่อนหน้านี้มีโค้ดลด หนึ่งพัน บาท แต่ว่าผมไม่ทันนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ได้แล้วนะครับ และของ iPad Gen เก้า ครับที่ผมเข้าไปดูเนี่ยความจุ หกสิบสี่ จิกเนี่ยหมดแล้วเหลือแต่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ตัว หกสิบสี่ จิกที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ตอนนี้กดไม่ทันแล้วนะครับ ทีนี้ที่เราจะสามารถสั่งและกดทันได้อยู่นั่นก็คือของ Apple นั่นเองนะครับ เหมือนจะผิดหวังแต่ไม่ต้องผิดหวังนะครับ เราสามารถเข้าไปสั่งจองกับ apple dot com ได้นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ ตรงนี้ยังมีทุกความจุอยู่เลยนะครับ ทั้ง หกสิบสี่ จิกแล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก ของตัว iPad Gen เก้า อยู่นะครับ iPad mini หก เนี่ยก็มีทั้ง สอง ความจุเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถผ่อนบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ หรือว่าจะตัดเต็ม แล้วข้อดีของการสั่งผ่าน Apple Store เนี่ยคือเราสามารถเปลี่ยนสินค้าได้ภายใน สิบสี่ วันโดยไม่มีเงื่อนไขแต่ นิดนึงนะครับ คืออุปกรณ์ทุกชิ้นหรือว่าตัวบอดี้เครื่องนะครับ ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เราถึงจะส่งคืนได้ แล้วก็ขอคืนเป็นเงิน หรือว่าขอเปลี่ยนสินค้าเป็นการซื้อสินค้าชิ้นใหม่นะครับ และถ้าเราสั่งจองกับ Apple วันนี้นะครับ เราจะได้รับของตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งแต่ละคนนะครับ ก็จะได้รับสินค้านะครับ ในวันที่ไม่เหมือนกันและก็แตกต่างกันออกไป อยู่ที่คิวรายการออเดอร์ว่าเราสั่งเป็นออเดอร์ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทาง Apple เขามีวิธีในการบริหารจัดการยังไงนะครับ ขอย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังรอ iPad Gen แปด อยู่ไม่ต้องรอแล้วนะครับ เพราะว่าทาง Apple นะครับประกาศยกเลิกในการขาย iPad Gen แปด ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าจะซื้อก็คือซื้อเป็น iPad Gen เก้า ไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าใครจะสั่งก็รีบสั่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความจุน้อยๆเนี่ยตัว หกสิบสี่ จิกมันจะหมดไปก่อนนะครับ ยังไงก็มีข่าวมาฝากกันแค่นี้นะครับ และก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ